สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับวิชาพลศึกษาออนไลน์โดยครูเซฟสันตินุดีส้มซ่านะครับ วันนี้นะครับเราก็จะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหว แล้วก็ได้ทบทวนการเคลื่อนไหวเก่าๆด้วย มีอะไรบ้างก่อนอื่นเราไปอบอุ่นร่างกายก่อนเลยดีกว่านะครับ ไปเลย โดยกิจกรรมแรกที่เราจะได้ทำในวันนี้นะครับ ก็คือการทบทวนทักษะการทำ jumping jack หรือการกระโดดตบนั่นเอง เวลาเราทำกระโดดตบนะครับ เด็กๆจะต้องกระโดดกางแขนแยกขานะครับ แบบในรูปเลย ระหว่างที่แขนเรากางไปข้างบนขาเราจะต้องแยกออกนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนทักษะการกระโดดตบพร้อมกันเลยดีกว่า ลุยเลยครับ โดยทักษะที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับ ก็คือการกระโดดสลับนั่นเอง การกระโดดตบเนี่ยเป็นการกระโดดแยกขาออกด้านข้างใช่ไหมครับ การกระโดดสลับนะครับ จะเป็นการเอามือไว้ที่เอว แล้วก็กระโดดสลับหน้าหลัง เด็กๆจะสังเกตว่าเวลาครูเซฟกระโดดสลับขามาด้านหน้านะครับ ขาครูเซฟจะตั้งตรง หัวเข่าจะไม่เลยไปด้านหน้าไกลเกินไป ส่วนขาด้านหลังนะครับ สามารถงอได้ ดังรูปเลย เดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะครับ โดยในรอบแรกนะครับครูเซฟจะทำการ slow ภาพให้ช้าลงนะครับ เพื่อให้เด็กๆได้เห็นการเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนนะครับ เวลาครูเซฟกระโดดขึ้น แล้วสลับขาด้านหนึ่งมาด้านหน้า อีกข้างหนึ่งไปด้านหลังนะครับ สังเกตที่บริเวณหัวเข่าให้ดี เวลาครูเซฟกระโดดเห็นไหมครับ ร่างกายครูเซฟทรงตัวอยู่ที่เดิม มีแค่ขาเท่านั้นนะครับ ที่ครูเซฟสลับออกไป อ่า รอบนี้เป็นแบบ slow slow ก่อนนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปครูเซฟนะครับจะปรับภาพให้กลับมาเป็นการกระโดดปกติ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกกันเลย ครับหลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เรามาคลายกล้ามเนื้อกันนิดนึงดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปท่าต่อไป ท่าแรกนะครับ นั่งยืดขานะครับ เซลยืดขาขวานะครับ เอื้อมมือไปแตะ เหยียดให้ตึงเลยนะครับ ขาเหยียดตึง ก้มลงมา เปลี่ยนข้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้างซ้าย แล้วก็เอื้อมไปแตะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามายืดกล้ามเนื้อขาแล้วก็หลังเพิ่มเติมนิดนึงก่อนที่จะไปท่าต่อไปกันนะครับ แบบฝึกต่อไปนะครับก็คือการกระโดดสลับแบบทวิสต์นั่นเอง จะต่างจากการกระโดดสลับหน้าหลังนะครับ เป็นการกระโดดสลับไปด้านข้างก็คือเท้าซ้ายไปทางขวาและเท้าขวามาทางซ้าย แต่เราจะใช้เท้าทั้งสองข้างสัมผัสพื้นเหมือนเดิมนะครับ โดยวิธีการกระโดดนะครับ เดี๋ยวเซฟจะเริ่มจากช้าๆก่อนนะครับ แล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆ เวลากระโดดนะครับบล็อกร่างกายอยู่ที่เดิม เดี๋ยวเราไปฝึกกันแบบช้าๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกไปทีละขั้นตอนเลยแล้วกันนะครับ เวลากระโดดสลับนะครับ ขาจะไขว้กันข้างหนึ่งอยู่ข้างหน้าอีกข้างหนึ่งอยู่ข้างหลังนะครับ จังหวะที่สองกระโดดกลับมาอยู่ในท่าลำตัวหันมาด้านหน้านะครับ สามกระโดดไขว้นะครับ คราวนี้เป็นข้างขวาไขว้ข้างซ้ายบ้าง แล้วกระโดดกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ เราจะทำสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฝึกการกระโดดสลับนะครับ แบบทวิสต์กันเลย เป็นยังไงบ้างครับ สิ่งที่เราได้เรียนไปในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเด็กๆฝึกเป็นประจำสม่ำเสมอ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตนเองให้ดี ออกไปด้านนอกอย่าลืมสวมใส่แมสเมื่อเข้าไปอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับครูเซฟก็ต้องขอฝากไว้ดูแลสุขภาพตนเองให้ดี พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ